ตัดผ้าก็คือชิ้นหลังสันทบแล้วก็ตัด1ชิ้น ตัด1ชิ้นนะ
คุณมานั่งข้างหม่ำนี่ตรงเนี้ย
เผื่อเย็บตามที่ครูบอกไว้ไหล่เนี่ยเราไม่ต้องไปตัดใหญ่นะเพราะว่าเสื้อผ้านิ่มเนี่ยไหล่เนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเย็บเสร็จแล้วเราโค้งรวม
หม่ำจะไปไหน
ก็คือไม่ต้องแบตะเข็บนะถ้าเราทำเสื้อเข้ารูปเป็นพวกผ้าฝ้ายผ้าไหมเนี่ยเราจะแบตะเข็บแต่เสื้อพวกนี้เราไม่แบ
เดี๋ยวก่อน เคลียร์กระเป๋า
ที่หนูไปเย็บให้ครูก็ไม่ต้องแบ
เย็บตะเข็บรวมใช่ไหมจ๊ะ
นะคะ รวมไปเลย นะ ใช่ใช่นะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วชิ้นหน้าเวลาตัดตรงนี้มันมีรอยอยู่มันมีรอยอยู่นะตรงนี้เราจะก๊อปปี้ตัวนี้มาเป็นอันนี้มาเป็นหน้าสากเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยอย่าตัดทิ้งนะลูกถ้าตัดทิ้งเป็นอันว่าจะต้องตัดตัวนี้เพิ่มอีกคู่หนึ่ง มันไม่เสียนะแต่ต้องตัดเพิ่มอีกคู่หนึ่งถ้าเราไปตัดมันทิ้ง นะทีนี้เราไม่ตัดทิ้งตัวเสื้อเราใช้เต็มทำไมใช้เต็มเพราะเราจะต้องเย็บจากในตลบออกนอก ก็เลยใช้ตัวนี้เต็มนะคะแต่ถามว่างานดีงานแพงเขาก็ตัดต่อนะ เอางานดีงานแพงเนี่ยเขาตัดต่ออยู่นะตัดต่ออยู่แต่เราไม่จำเป็นไงก็ไม่ต้องตัดต่อ คือตัดต่อมันเพิ่มชิ้นงานก็คือเพิ่มชิ้นนี้เนาะอ่ะจากนั้นเราก็จะกิ้งรอยตัวนี้ไว้ นะคะเพราะเราจะต้องเอาตัวสาบตัวนี้มาเย็บจากในเบิ้ลออกมาข้างนอกนะคะแล้วก็ตัวนี้ตัดนะคะผ้า ตัดผ้ากาวยืด2ชิ้น ตัดผ้าเสื้อ2ชิ้น นะคะอย่างละ2ชิ้นก็คือซ้ายขวา เวลาเราจะปูผ้ากาวตัวเนี้ยเราก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องตัดผ้ากาวก่อนตัดผ้าเสื้อก่อนจากนั้นรีดติดแล้วจึงจะมาวางแพทเทิร์น เพราะว่ามันเป็นเส้นเล็กค่ะแล้วมันโค้งด้วยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าหนูก๊อปปี้ไปก่อนมันมีหวังว่ามันยืด
อืม
พอมันยืดเสร็จแล้วเวลาเรามาเข้าคอมันเข้า คอไม่กระชับเนาะอ่ะตรงนี้เรียบร้อยนะคะเราจะมาดูแขนเสื้อแขนเสื้อตัดปกติอย่างนี้ก็คือ2ชิ้นคู่หนึ่ง2ชิ้นแขนเสื้ออันบน ผ้าตาข่าย2ชิ้น ผ้าตาข่ายเนี่ยกิ้งไม่ติด กิ้งไม่ติดเพราะฉะนั้นเวลาเราตัดเนี่ยก็ไม่ต้องกิ้งเพียงแต่ว่าเราตัดให้เหลือออกจากตัวแพทเทิร์นไปประมาณ1เซน แล้วเวลาเราเย็บเราก็ถอยหลังกลับเข้ามา1 เซน
หนึ่งเซน
เย็บแบบงานโหลนะคะร้านที่เขาตัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผ้าตาข่ายกับพวกผ้าชีฟองเนี่ยเขาจะไม่ก๊อปปี้ เขาตัดแบบเผื่อไปเลยแต่ว่าคนเย็บต้องรู้นะว่าช่างเขาเผื่อมาเท่าไหร่
ใช้ตีนผีกะอะไรเงี้ย
แล้วเราก็กะเย็บย้อนกลับเข้าก็คือตัวนี้ไม่ต้องกิ้ง ไอ้งานตัวนี้มันจะบอกเราแล้วว่าตัวไหนตัวบนตัวไหนตัวล่างเพราะฉะนั้นตัวที่มันบานกว่าคือตัวบนมันจะเท่ากันนี้
จานเปื้อนหมึกเดี๋ยวเช็ดไม่ออก
ตัดตัวนี้2ชิ้นไม่ต้องกิ้งนะลูกนะคะกิ้งยังไงก็ไม่ติดแต่ถ้าใครกิ้งแล้วติดก็กิ้งไปไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ติด นะคะอ่ะจากนั้นเรามาเอาตัวจีบมาวางตัวจีบมาวางก็วางผ้าตรง ใครไม่อยากวางผ้าตรงวางเฉลียงก็ได้เพราะตัวเนี้ยมันเป็นจีบปล่อยจีบปล่อยนี่วางเฉลียงได้เนาะแต่เราไม่วางขวางเท่านั้นเองตรงได้เฉลียงได้แต่เฉลียง ไม่นิยมวางเพราะอะไรเปลืองผ้า พอเฉลียงไปก็เหลือมุมนี้มุมนี้มุมล่างอะไรอย่างเงี้ยเปลืองนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาตัดไปปุ๊บเนี่ยบนนี้กับตัวนี้จะเท่ากัน
เสียดาย
จะเท่ากันเพราะฉะนั้นตัวนี้นะเวลาตัดก็เหลือเซนครึ่งเซนครึ่งเซนครึ่งรอบเลย รอบเลยแล้วจากนั้นเวลาก๊อปปี้เนี่ยก๊อปปี้แค่นี้ที่ครูทำเครื่องหมายไว้ ไม่จำเป็นต้องไปก๊อปปี้หมดนะคะเพราะว่าเวลาเราจับจีบเนี่ยเราจะเอาจีบเนี่ยมาชนกับจีบนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาก๊อปปี้เนี่ยก็ก๊อปปี้ด้านถูก ด้านถูกนะเพราะว่าเวลาเราจับด้านถูกออกมาจับจีบมาเจอกัน นะคะมันจะไม่เหมือนเราตัดกระโปรงตัดอะไรมันจับจีบข้างในอันนี้จับจีบข้างนอกเนาะอ่ะตัวนี้กิ้งรอบๆแล้วก็ตัวนี้กิ้งมาจึ๊กหนึ่งจึ๊กหนึ่งพอละแล้วก็กิ้งด้านถูกให้เรามองเห็น ถ้าเราขี้เกียจกิ้งอ่ะเราจะไม่กิ้งก็ได้ใช้ดินสอแต้มไว้ก็ได้ แต่แต้มไว้ที่ด้านถูก นะคะข้างล่างปล่อยไปเลยไม่ต้องใช้มันเนาะ จากนั้นเราจะมาตัดปกตัวนี้นะคะเราจะใช้เคมี เคมีเราจะตัดเนี่ยไม่เผื่อเย็บเลยนะคะ ไม่เผื่อเลยเพราะฉะนั้น pattern เท่าไหร่ตัดเท่านั้น แล้วก็มาตัดตัวนี้ เผื่อเย็บแล้วเผื่อไปประมาณเซนครึ่ง การเย็บตัวนี้กับฐานคอเชิ้ตมันจะเหมือนกัน เราไม่ได้ใส่กุ้นเนาะมันก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเกี้ยงๆเคมีตัวนี้เผื่อคอเสื้อนะคะ เผื่อแล้วจะกิ้งก็ได้ไม่กิ้งก็ได้แล้วแกบางคนบอกว่าไม่กิ้งหนูเย็บไม่เป็นก็กิ้งกันไปนะแต่ถ้าช่างเขาบอกไม่กิ้ง ฉันไม่ต้องกิ้งนะจบไปตรงนี้จากนั้นก็มาตัด ผ้าเฉลียง ตัวนี้ต้องใช้ผ้าเฉลียงนะผ้าตรงไม่ได้นะตรงก็ไม่ได้ฝางก็ไม่ได้นะที่เราจะร้อยเข้าไปตรงชายเสื้อแล้วก็กระตุกแล้วก็ผูกอ่ะนะคะใช้ความยาวเนี่ยประมาณเมตรครึ่ง ประมาณเมตรครึ่งใครรู้ตัวว่าตัวใหญ่หน่อยก็ไปประมาณสักเมตร70เมตร80 นะคะ
สองเมตร อืม
<laughs> ตัดนี่นะถ้าเกิดว่าผ้าไม่พอสามารถที่จะต่อได้นะการต่อผ้าเฉลียงก็จะต่อไฟอย่างเงี้ย นะคะเราเย็บกันมาหลายตัวแล้วการต่อผ้าเรารู้แล้วนะต่อไฟอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัดกว้างทั้งหมด3เซน แล้วเวลาเย็บแล้วเนี่ยเวลาเราทบมาแล้วปุ๊บเราจะเย็บแค่เซนเดียว แต่ว่าบางคนบอกอาจารย์หนูตัดแล้วมันไม่ตรงนะมันไม่อยากตรงเลยมันจะเอียงไปเอียงมา
จริง
ก็ตัด4เซน บางทีบอกหนูตัดแล้วเอียงอีตรงเนี่ย3เซนพอไปถึงเป็นหางงูอีหัวงูเนี่ย4-3เซน
จริงจริง
พอไปถึงหางงูมันเหลือไม่ถึง2เซน ใช่ไหม
มันเป็นงั้นแหละอาจารย์
มันเป็นงั้นแหละมันไม่รักดี เราก็เอาใหญ่เข้าไว้แล้วเวลาเย็บก็มาเจียนทิ้งเนาะ
ขนาดดินสอขีดยังไม่วายอ่ะ
เพราะว่าเรา เพราะเราเย็บไม่ตรงเนาะ พอเราทำตรงนี้ได้แล้วปุ๊บสามารถที่จะต่อได้นะต่อหลายๆเส้นก็ได้ ต่อหลายท่อนเนี่ยได้เลยเพราะว่ามันอยู่ข้างในมันไม่ได้โชว์อีกตรงที่เราผูกเนี่ยที่มันห้อยลงไปนิดนึงนะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเวลาเย็บนี่คุณจะเริ่มที่แขนก่อนเลยนะ เริ่มที่แขนเลยก็คือแขนเนี่ยก็คือจับจีบ จับจีบเนี่ยเราก็หยิบจีบนี้ อันนี้อยู่ข้างนอกเนาะหยิบจีบนี้มาหาตัวนี้ เข็มหมุดกลับ แล้วก็หยิบจีบนี้มายันกับจีบนี้ เข็มหมุดกลัด พอเรากัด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 เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องเนาด้วยเข็มมือ เราจะเนาด้วยฝีจักร เราก็เย็บปื๊ดเนาเกาะไปเลย มันจะอยู่ เนาเข็มมือไม่อยู่ ไม่ค่อยรัดดี
ค่ะ
นะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันเวิ้งว้างไป ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเนาะพอหลังจากเราเนาตรงนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะรีดแต่ จีบนี่รีดไม่สวย รีดแล้วมันตาย
อ๋อ
มันตายแล้วมันไม่เป็นขึ้นมานะมันจะไม่ดึงดึงอ่ะ มันสตาร์ฟไว้เลย ก็ส่วนใหญ่เขาไม่รีด นะคะอ่ะพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเย็บ ที่ชายเสื้อชายปลายแขนตัวเนี้ยเย็บ เราจะเย็บตัวนี้นะคะ เดินด้ายลู่ตรงเนี้ยสองเส้นก็พอ ฝีจักรก็ คือตรงเนี้ยมันไม่ได้ตัวโชว์อะ จากเราห่างนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเย็บอะไรก็แล้วแต่ที่รูดแล้วเป็นตัวโชว์ โชว์หมายถึงว่าพอใส่ไปปุ๊บคนอื่นก็เห็นชิ้นงานของเราอะเช่นเราจะต่อหน้าอกอย่างเงี้ยแล้วเราจะรูดอย่างเงี้ย ต้องใช้ฝีจักรปกติเราต้องเดิน3เส้น แต่อีตัวเนี้ยเวลาเรารูดเสร็จมันมุดเข้าไปอยู่ข้างใน ก็เลยไม่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รูดตัวนี้รูดตัวนี้รูดเข้าไปเสร็จต้องได้เท่ากับอันนี้
แล้วก็แบบตะข่าย
ปลายแขนของตาข่าย แล้วจากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยมาเย็บติดกับตัวนี้ นะคะ พอเราเย็บติดกับตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จับข้างมากระทบเข้าหากัน เวลากระทบเข้าหากันปุ๊บเนี่ยมันจะมีทั้งตัวตาข่ายแล้วก็ตัว
ผ้า
โหนดตัวนี้ มันเราก็จะเย็บยิงยาวอย่างเงี้ย ไปจนถึงตาข่ายเลย จากนั้นก็พลิกกลับ พอพลิกกลับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ดึงผ้าตัวเนี้ย เนาติดกับตัวตาข่าย แล้วมันจะถ่วงของมันเอง เดี๋ยวพอไปถึงตรงนั้นอ๋อ มันมาอย่างนี้เอง ปล่อยให้คุณนึกซะตั้งนาน ถูกไหมเราก็จะอ๋อกับมันเลย เราก็เอาตัวนี้มายึดกับตัวนี้ แล้วเราก็เนาติดไว้ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยเราได้แล้วตัวบอลลูน ได้ตัวบอลลูนแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเข้าท้องแขน ท้องรีดแบบตะเข็บ จะไม่แบบตะเข็บก็ได้ ตัวนี้ไม่ค่อยแก้หรอก เพราะมันเป็นเสื้อหลวม พ้องรวมก็ได้ นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเข้าตัวนี้ พ้องเล็กๆเหมือนผ้าโหลอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ จากนั้นพอเราตรงนี้เราเสร็จสับเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็หยิบเอาชิ้นบอลลูนเนี่ยค่ะมาเย็บเข้ากับตัวนี้ แล้วก็เย็บเป็น วงกลม เย็บเป็นวงกลม เท่ากับเสร็จงานของตัวนี้ ทีนี้เราจะเอามาเข้าแขนกับตัวนี้ ตัวนี้เราก็เดินด้ายไว้2เส้น นะคะ เดินไว้2เส้น ปล่อยห่างนะปล่อยห่างแล้วไม่สวยนะคะเส้นที่หนึ่งนะคะเส้นที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ปุ๊บเวลาเส้นที่หนึ่งเนี่ยเขาจะไม่ทับเส้นนี้เนาะเขาจะออกไปเหมือนเกาะแม่น้ำโขงอ่ะนึกออกไหม ละเลียละลาดมาแถวเนี่ยแต่คือถ้าเกิดว่าเราทำตัวเนี้ยปุ๊บแล้วเวลาเราเข้าไปปุ๊บในเวลาจับมันเหยียบตรงตัวเนี้ยมันเลาะไม่ออกแล้วมันไม่สวย
อืม
แล้วก็หนีมันขึ้นไปนิดหนึ่งหนีขึ้นนะอย่าหนีลงนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าในกรณีที่เขาเดินสามเส้นเดินสามเส้นอีกเส้นต้องอยู่ที่นี่
อ๋อ
แต่มันจะถูกเลาะมันจะถูกเลาะทิ้ง ถ้าเดินสามเส้นในพวกแขนสูตรแขนไทย
อืม
เดินสามเส้นทีนี้เวลาเดินเขาจะเดินแค่นี้ เนี่ยเกาะแม่น้ำโขงไปเรื่อยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวบอกอาจารย์แม่น้ำโขงอยู่ไหนหนูไม่เคยไป ไปซะแล้วก็นี่ปล่อยหางแล้วก็มาอีกเส้นหนึ่ง ห่างกันตีนผีเดียวนะคะตีนผีเล็กๆอ่ะ นะอย่างนี้ ไหมคะ เราทำอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ต้องกระตุกก็ได้แล้วก็พักไว้ พักไว้พร้อมที่จะมาเข้ากับตัวนี้ เนาะพร้อมที่จะมาเข้ากับตัวนี้ทีนี้เวลามาเย็บเสื้อตัวนี้ก็ไม่ยากเสื้อนี้ตัวนี้โอ้โหพอถึงตรงนี้ละง่ายอีที่เราหัวแตกก็คืออันนี้ ตรงนี้คือง่ายแต่ง่ายปุ๊บอาจารย์หนูไม่เคยเข้าซิปแจ็คเก็ตเลยทำไงหวะ
หนูจะยากตรงซิปนี่แหละทีนี้
ใช่ไหมถ้าเราไปเจอไอ้แจ็คเก็ตผู้ชายอ่ะแจ็คเก็ตผู้ชายที่มันมีรูดด้วยแล้วมันจะมีลิ้นปิดไปด้วยเนี่ยโอ้โหอันนั้นโคตรยากเลย โคตรยากแต่ว่าคนทำผ้าโหลเขาก็จะทำไวเพราะว่าเขาทำเป็นประจำถ้าอย่างครูทำครูก็หัวแตกนะ
ยากยากอยู่เข้าซิป
<laughs> บางทีลูกค้ามาตัดโอ้โหไปซื้อวะ <laughs> ฉันขี้เกียจคิด นะอ่ะตัวนี้เราจะเริ่มต้นจากอันนี้เลยเริ่มต้นจากตัวนี้เลยเนาะเราก็จะเอาซิปเนี่ยถอดหัวออกก่อน ถอดเลยมันจะเป็นสองซี่แล้วเราก็เอาซิปวางตัวนี้ นะคะเอาวางกับตัวนี้วางข้างใน เนาะแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็เนาซิปจากหัวเนี่ยมาถึงข้างล่างนี่ เมื่อเราวางซิปเสร็จเรียบร้อยก็เอาตัวนี้วางในอีกอ่ะตัวนี้ที่เราปูกาวแล้วก็วางในอีก นะซิปก็วางในก็คือวางด้านผิดแล้วเราเวลาเราเย็บปุ๊บเนี่ยเราก็จะเมื่อเราเย็บตรงเนี้ยเสร็จปื๊ดลงมาปุ๊บเราก็พลิกตัวสาบเนี่ยกลับขึ้นพอเรากลับขึ้นปุ๊บอีฟันซิปเนี่ยมันก็จะเด้งกลับออกมา ตอนเราวางเนี่ยเราต้องเอาฟันซิปเนี่ยเข้าหาตัวเสื้อนะ เพราะว่าเวลาเราพลิกแล้วตัวฟันซิปมันจะเด้งออกมา
อ๋อมันก็
มันจะเด้งถ้าเราจับแล้วมันผิดมันจะบอกเองว่าผิด เพราะว่าหนูจะพลิกมันไม่ออกมันจะบอกเราเองหมายความว่าชิ้นงานมันบอกเราเฮ้ยผิดแล้วนะ กลับคืนสู่สภาพเดิมซะก่อนแล้วตั้งต้นใหม่ นะ ทีนี้พอเราได้ตรงนี้เสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บจับตัวนี้วางพลิกออก พลิกออกแล้วเวลาเราจะเย็บกดตรงนี้ก็ขีดซะหน่อยนึง แล้วเราก็เนาติดที่ให้เรียบเลยแล้วก็เย็บกด เนาะพอเราเย็บกดเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาเข้าไหล่เข้าข้าง จะเข้าปกก่อนจะเข้านี่ก่อนก็ได้เนี่ยได้หมด นะคะแต่ว่าตรงเนี้ยเวลาเราจะเข้าเนี่ยเราก็จะวัดจากจุดเนี้ยจากจุดเนี้ยจากจุดหน้าห่างจากจุดเนี้ยมาประมาณสัก 2-3 เซน แค่นี้ แซกลังกระดุมการแซกลังกระดุมนี่อย่าพับชายแล้วแซกนะถ้าพับชายแล้วแซกไปไงไส้ไก่โผล่ไหม ไม่โผล่ ก็ทุบหัวตัวเองไป ฉันทำไงไส้ไก่ไม่โผล่ปรากฏว่ามันก็จะเกิดรังตรงนี้ขึ้นแต่ไม่มีรู
ไปแซกคู่ไปแล้ว
ไม่มีรูไส้ไก่ไม่มาเพราะฉะนั้นเราต้องแซกทั้งๆที่เหยียบแบบเนี้ยแล้วก็กะอย่างเงี้ย
แซกก่อน
อย่างเงี้ยแล้วเราก็แซกไป
แซกก่อนค่อยพับ
แซกแล้วก็ใช้กรรไกรงิบ งิบก่อนแล้วถึงจะมาพับชายเสื้อขึ้นไปพอพับชายเสื้อขึ้นไปปุ๊บเนารีดแล้วก็เย็บกดเลย แล้วเวลาเราใส่อีเนี่ยสายเนี่ย มันก็จะโผล่มาที่รูนี้ นึกออกนะโผล่มาที่รูนี้เนาะก็โผล่รูนี้มาแล้วก็ดึงได้ นะคะ บางคนเขาทำตรงเนี้ย บางคนก็จะ มาแงะที่รูนี้มาแงะที่รูนี้หมายถึงว่าเวลาเย็บตัวนี้ไปปุ๊บเอาตัวเนี้ยเหลือรูไว้หน่อยนึง ก็ได้นะก็ได้ก็ไม่ต้องแซก
ไม่ต้องแซก
ก็ไม่ต้องแซกเวลาเราเอาตัวเนี้ยเย็บตัวเนี้ยพอประกบไปปุ๊บฉันเหลือรูไว้แค่เนี้ย เย็บไปนะกดไปนะปึ๊ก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 ลงมานี่พอถึงแค่นี้ปุ๊บเหลือรูไว้
ก็ได้
ก็ได้เนาะ
ก็ได้ แล้วเดี๋ยวอีไส้ไก่มันก็จะมาโผล่ที่รูนี้ นะคะได้บางทีโอ้ยขี้เกียจไปเปิดจากแซกไว้จากแซกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดที่รูนี้ไปเลยเพราะรูเนี้ย
ใช่ จากแซกลังรูไม่มี
เพราะว่าเอียเนี้ยมันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วมันไม่ได้อยู่ข้างใน
ง่ายกว่า
นะคะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บก็เข้าคอเสื้อ นะเคยเย็บเสื้อเชิ้ตกันมาคอเสื้อเข้าไม่ยากเข้าแบบเชิ้ตเลยนะคะแบบเดียวกันเนาะแต่ว่าการเข้าปกคอจีนเนี่ยความเนียนมากกว่าคอเชิ้ต ความเนียนความโอบความกลมของมันมากกว่าคอเชิ้ตนิดหนึ่ง อันนี้มันอยู่ที่เทคนิคของคนเข้าแล้ว ว่าเราจะเข้าได้แค่ไหน เนาะอ่ะตัวนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรวันนี้ครูขึ้นให้เสร็จแล้วเผื่อมันมาเสาร์หน้าเราก็จะได้แบบที่ครูให้ไปเนี่ยไม่น่าจะเรียนหมดนะคะเพราะว่า ช่วงที่เราเปิดเรียนใหม่ๆเนี่ยเรา